สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขทุกคน สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าอดิศรระเบิด Official นะครับ มาแล้วมาแล้ว รอบเย็น อุ๊ย น้องต้นน้ำก็มาแล้ว
ดีครับ จริงเหรอ
ไปไหนน่ะ
ออนซ่อนอย่าง
ก้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ดูน้องต้นน้ำก็มาแล้วนะครับ ไปจอบเบิ้งลูกชายฟอนกัน แต่งตัวแม่นสิไปกรุงเทพ
ในอันนับนับไม่บอก
มีน้องฟิล์มแล้วก็น้องเปียกนะครับ น้องเปียกลูกชายแม่ปีนะครับ
ห้าขีดหกเจ็ดขีดเจ็ดตั้งแต่วันนะ ไปนับแต่ไว้ดีๆไม่ได้หา ไม่ได้ ก่อน ไม่นับตามตามมาที่เป็นนับแต่ว่า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งขีดสองสามขีดสี่ว่าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งขีดสองสามขีดสี่ว่าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งข้างสองสามข้างสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งข้างสองสามข้างสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งขีดสองสามขีดสี่ โอ้ยเนาะเฮ้ยจะมาพักกันมา ไปก่อน ขากับมือพร้อมกัน หนึ่งขีดสองสามขีดสี่ห้าขีดหกเจ็ดขีดแปด โอ้ ดี
นาที่โต๊ะดีเนี่ย
ไม่ไม่ ห้าแปดนี่เลยก็ ห้าแปดนี่เลยไป ห้า ซาซาเราไปตามจังหวะที่นับไป ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งขีดสองสามขีดสี่บ้านห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งขีดสองสามขีดสี่บ้านห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งข้างสองสามข้างสี่ห้าหกเจ็ดแป ดหนึ่งข้างสองสามข้างสี่หมุนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออใกล้ที่ได้แล้ว เอาลองทวนกันลองทวนกันนับนับ นับกันเอง แค่หัวควันลูกขึ้นมา เอาไหม เอานับไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกัน ซาซาอันนี้วาดผ่านหนาเลยวาดผ่านหนาแล้วก็ตั้งตั้งไปเลยไปสีแกนสีมือมันเป็นงาม แอนอันนี้คือกับกีปี เอาพร้อมกันหน้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งกีบสองสามกีบสี่วาดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งกีบสองสามกีบสี่วาดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งข้างสองสามข้างสี่หมุนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งข้างสองสามข้างสี่หมุนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งกีบสองสามกีบสี่ห้ากีบหกเจ็ดกีบแปดเออ ถ้ากับทวนท่านี้ได้คันบ้านได้เอาตะขาก่อนเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเฮ็ดที่ซื้อไหนก็ไปก็มานี่
จีบใช้เจ้าของไหม
ขยอขยออีซื้อนี่ เพิ่มนี่ เพิ่มเอาแต่ขาก่อนไปเอาแต่ขาก่อนแล้วมือจังไปเนี่ยเอาแต่ขาก่อนซื้อนี่ เดินหน้าทุกหลังเดินหน้าทุกหลังนี่ซื้อนี่ นี่ แล้วเขาจะเอาหน้าไปแล้วเจ้ามือไป ได้แล้วเขาจะหนึ่งสองสาม ห้า
เออคนละมือ
เอามือก็ต้องตื่นข้างให้มันย่อ
เหยียดออกแม้ข้างอีกข้างนึงนะเออ
นี่กีบได้หนาอันหนาได้เออนั่นแหละ กีบแล้วมากลับมากลับว่าพี่รู้ดิกลับมา
ข้างหนึ่งทรงทรงจังสิเลยเนี่ย เออทรงเอาคืนแกนขึ้นอีก ให้อยู่ไร เออ แมนถึกแล้ว เอาขึ้นอีกเออ ถึกแล้วยังสละสลับซ้ายขวาซื้อขานะเออ ได้ได้ได้ค่อยๆฝึกเอา โอ้ย มันยังมีย่ำสองจังหวะอยู่นอกเกมเลย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละก็ต้องย่อลงพักหนึ่งสองแล้วก็ไปเลยหนึ่งสองก็แมนที่สบายเลยสามสี่ห้าหกกลับเลยอีบแล้วก็กลับเลยอีบแล้วก็กลับ
เอาเอาเอา มันเป็นจังหวะอันแบบ
แม่
ซ้ำนี่หนึ่งไหม
ไอ้จบคานี่ เด็กสี่แปด
ลงน้ำหนักใส่ขาข้างหน้าไหมขาที่ควายใส่
มันมีเจ็ดเจ็ดเออพอกันเจ็ดเลยเป็นก็ได้
มีเจ็ดเซตปุ่นเด้อ
เอาไหม เอา หาแปดแยกที่สองไปก่อนพร้อมกัน ต่อห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งกีบสองสามกีบสี่วาดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งกีบสองสามกีบสี่วาดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งข้างสองสามข้างสี่หมุนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งข้างสองสามข้างสี่หมุนห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งกีบสองสามกีบสี่
เถิกไปเรื่อยๆโอ้ยขาขา
หัวกระด่วนก็หัวไปเลย
ขาพันกันแล้ว
เอาลองลองเห็นเบิ้งเอาลองลองเห็นกันเบิ้งดู
แค่ไขว้หน้าไหมไขว้หน้ามาเรื่อยๆเออ อย่าไปอั่นก้าวอย่าไปก้าวหลายปานนั้นก้าวน้อยๆเออ
เอา ขาหันมือมาเลยอ่ะเตะขาก็เห็นคือบอกเอามือค้ำเอวเลย
เออนี่ไปซ้ำนี่ก็พออย่าไปไขว้หลาย
สองสามสี่กับห้าหก
อย่าไปไขว้หลายไขว้ซ้ำนี่ก็พอนี่ แค่หันข้างซื่อ ถ้าก กว้างหลายมันก็ล้ม เฮ็ดเป็นน้อยๆเออ ลิกจิกลิกจิก อย่าไปก้าวหลายมันจะล้ม ท่าอื่นทั้งยากกว่านี้อีก สู้เอาสู้เอา เป็นหมอลำเราต้องเฮ็ดทุกอย่างได้ทุกอย่าง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับอันให้น้องให้น้องน้องซ้อมก่อนเนาะเดี๋ยวอั่น จะไปสอนเทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้น้องนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย